สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับมาพูดคุยเรื่องชีวิตชาวนาพี่น้องเกษตรกรของไทยเรานะครับ ชีวิตชาวนาไทยทำไมยิ่งทำยิ่งจนครับพี่น้องครับ มาดูกันนะครับว่าทำไมถึง ยิ่งทำนายิ่งจนนะครับเป็นเพราะอะไรครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ชาวนาของเราพี่น้องเราหลายคนนะครับ สะท้อน ว่ายังไม่หลุดพ้นจาก หนี้ทั้งที่เห็นต้นตอปัญหาว่าเกิดจากราคาผลผลิตที่ไม่คุ้มกับที่ลงทุนไปครับพี่น้องครับยิ่งทำยิ่งจนยิ่งกู้ยิ่งสร้างหนี้ไม่รู้จบนี่ครับ วนเวียนไปอย่างนี้ครับพี่น้องครับ นโยบายของรัฐบาลที่จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ที่ผ่านมานะครับทั้งพักชำระหนี้หรือเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ผ่านมานะครับไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ควรไปแก้ที่ราคาผลผลิตให้เกษตรกรขายได้ ในราคาที่สูงนะครับน่าจะตรงประเด็นมากกว่าครับพี่น้องครับปัญหาภาคการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับพี่น้องมีผลผลิตที่ต่ำนะครับแรงงานภาคเกษตรกรมีแนวโน้มนะครับลดลงแล้วก็มีอายุเฉลี่ยเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับต้นทุนการผลิตนะครับสูงครับพี่น้องครับ การผลิตสินค้าการเกษตรนะครับเกษตรกรมีข้อจำกัดในการปรับเปลี่ยนสินค้าครับพี่น้องครับ ไม่แปลกถ้ารายได้ของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับจะไม่สูงสวนทางกับรายจ่ายที่สูงมากกว่าทุกปีแม้ว่าเกษตรกรของเรานะครับจะหาวิธีในการประหยัดต้นทุนยังไงก็ตามพี่น้องการผลิต แต่ก็ช่วยได้ไม่มากนะครับการผลิตนะครับ อยากให้รัฐบาลนะครับเร่งหามาตรการช่วยเหลือเรื่องต้นทุนการผลิตในภาคเกษตรของพี่น้องของเราครับพี่น้องครับพี่น้องครับ การทำนาของพี่น้องแต่ละครั้งนะครับในหนึ่งปีครับมีแต่รายจ่าย ทั้งค่าไถนาค่าหว่านค่าเกี่ยว นะครับ และการดูแลระหว่างข้าวนะครับที่เจริญเติบโตนะครับเฉลี่ยแล้วนะพี่น้องครับไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทถึง 5,000 บาทนะครับ เวลาขายก็ไม่ได้ราคาดีครับพี่น้องครับบางปีนะครับเกี่ยวสดนะครับตันละ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ บางปีอาจจะได้ถึงตันละ 10,000 ถึง 12,000 ครับแต่รายได้ที่รับก็ไม่เพียงพอกับรายจ่ายครับพี่น้องครับ อาชีพเกษตรกรนะครับพี่น้องครับส่วนใหญ่นะครับจนกว่าอาชีพอื่นๆครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้นทุน สูงแต่ขายข้าวราคาการรับซื้อต้องผ่านพ่อค้าหลายรายหลายขั้นตอนครับพี่น้องครับกระบวนการค้าและการขนส่งนะครับมีต้นทุนสูง ทั้งพ่อค้าได้กำไรนะครับ ทั้งระบบเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรของเราครับจำนวนมากนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับไม่มีเครื่องมือในการผลิตนะครับที่ดินนะครับรถแทรกเตอร์นะครับอุปกรณ์ทำการเกษตรบางท่านบางคนนะครับต้องเช่าที่นาเขาทำนะครับพี่น้องครับต้องเสียค่าจ้างรถค่าไถค่าอะไรอื่นๆนะครับต้องไปกู้ยืมเงินมาลงทุนในการทำนาครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับทำนาก็รู้แล้วว่าทำนานะครับปลูกอย่างอื่นมักจะขาดทุนนะก็ต้องทนนะครับก็ต้องปลูกแล้วเป็นอาชีพนะครับพี่น้องครับเพราะไม่มีทางเลือกอื่นนะครับพี่น้องครับอย่างน้อยนะครับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับทำนาก็มีข้าวกินนะครับพี่น้องเกษตรกรบางท่านครับหลังจากทำนาเสร็จนะครับก็ไปทำงานที่เมืองใหญ่นะครับไปทำงานมาเก็บเงินนะครับแล้วก็มาทำนามาจ้างนะครับทำนานะครับปัจจัยในการทำนานะครับไม่เป็นเพียงแค่เรื่องหนี้สินที่ส่งผลกระทบกับเกษตรกรของเรานะครับแต่ต้องดูสภาพอากาศสภาพแวดล้อมแต่ละปีของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยในการผลิตข้าวเหมือนกันครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงฤดูน้ำท่วมแบบฝนตกมากๆนะครับมีน้ำท่วมขังพื้นที่นานะครับ จนไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นแหละครับคือการเสียหายของนาที่เราลงทุนไปนะครับช่วงฤดูแล้งไม่มีน้ำปล่อยเข้าไปในพื้นที่นาทำนาปรังอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้ครับการทำเกษตรก็ต้องลงทุนนะครับบางท่านนะครับต้องลงทุนเจาะน้ำบาดาลนะครับด้วยตัวเองนะครับ ต้องสูญเสียต้นทุนไปในการผลิตเพิ่มเติมในส่วนนี้อีกครับเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับรัฐบาลก็ต้องมองเรื่องระบบชลประทานให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่จะมาช่วยลดต้นการผลิตด้วยนี่คือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาของภาคอีสานของเรานะครับบางจังหวัดน้ำท่วมครับพี่น้องครับ เนี่ยทำนาไปแล้วน้ำท่วมนะครับฝนตกมาน้ำท่วม ไม่สามารถ ทำนาต่อได้นะครับบางท่านหว่านข้าวข้าวงอกอย่างสวยงามเลยครับพี่น้องน้ำท่วมมาหว่านปุ๋ยไม่ได้ครับจบครับนี่คือปัญหา ของชาวนาอีกอันหนึ่งคือเป็นภัยธรรมชาตินะครับฝนตกมากน้ำท่วมชาวนาก็ไม่สามารถทำนาต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปี11ครับฤดูการทำนาปีนะครับถ้ามีการ ภัยธรรมชาติน้ำท่วมนี้แล้วเกษตรกรก็สูญเสียการทำนาไปลงทุนมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับรัฐบาลต้องมาแก้ไขเรื่องปัญหาเหล่านี้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาทุกท่านทั่วประเทศไทยครับพี่น้องครับเป็นไปได้นะครับฝากถึงผู้มีอำนาจในรัฐบาลนะครับ มองถึงปัญหาของชาวนานะครับอย่าหวังแต่ผลประโยชน์นะครับของชาวนานะครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ